ค่ะหมูเล็กที่เคยเลี้ยงที่เคยเอามา ปกติเอามาหมูจะกินอาหารที่เขาเลี้ยงแล้วเราพอเรารับจากเขามามากินอาหารของเรา หมูจะท้องเสียหรือว่าจะไม่กินอาหาร แต่พอได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus ผสมกับหัวอาหารทำให้หมูกินอาหารไม่ท้องเสียค่ะ ก็เป็นหมูรุ่นเล็กนะคะ รุ่นที่เอามาได้แค่สองอาทิตย์ค่ะ กินแล้วจะมีความแตกต่างคือกล้ามเนื้อเขาจะโตไว เพราะว่าอาหารเสริม Dmolt Plus กินเก่งมากค่ะ ก็จะใช้อย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะโรยเลยค่ะ น้องหมูเขาจะชอบค่ะ หมูตัวใหญ่ดี น้ำหนักดี แข็งแรง เลี้ยงง่าย จากที่ว่าจากร้อยร้อยสิบก็ขึ้นเป็นร้อยยี่ร้อยสามสิบอย่างนี้ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ ภูมิใจกับอาหารเสริม Dmolt Plus มากค่ะ หมูกินเก่งมากค่ะ